Hard Off สาขาคิจิโจจินะครับ วันนี้เราพามาไกลเลย แสดงว่าสาขานี้ไม่ธรรมดานะครับ ก็นั่งจากสถานีอากิฮาบาระมาประมาณ 40 นาที ที่นี่มี 3 ชั้น ก็พวกอุปกรณ์กีฬาเครื่องดนตรี เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เกมเรโทร มีสักกระเบือยันเรือรบ ลงมาถึงสถานีคิจิจงจิแล้วก็ออกทางเหนือ ใช่ เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้ามาก็จะเจอ ตู้โชว์เกมเรโทรเลยนะครับ ด้านหน้า2ตู้ ปัจจุบันนี้ Hard Off เริ่มมีการพัฒนาเรื่องเกมเรโทรนะครับ มีการสั่ง ของเข้ามาเยอะมาก อันนี้เป็นนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนแรกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมใหม่ Nintendo Switch นะครับสาขานี้ครับไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าผู้จัดการสาขานี้ชอบเกมเรโทรเขาก็เลยจัดเต็มครับ เราไปหาข้อมูลมา ราคาก็แล้วแต่สภาพสินค้านะครับ มีทั้งถูกมีทั้งราคาสูง ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเรื่องสภาพสินค้าไม่ว่าจะเป็นกล่องคู่มือ อันนี้ Famicom เกม Famicom เพียบ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสาขานี้ทำไมเราถึงต้องมานะครับ ก็อย่างที่บอกครับช่วงปีนี้นี่ Hard Off สาขาใหญ่ๆหลายๆที่นะครับ ก็เริ่มมีการนำเข้าเกมเรโทรมากขึ้น ซึ่งสมัยก่อน อาจจะมีเฉพาะจังบ้าง สภาพสินค้าอาจจะไม่ดีบ้าง หรือว่าเกมไม่ค่อยเยอะ จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดนตรีมากกว่า แต่ณปัจจุบันหลายๆสาขา ก็เริ่มมีของ เกมเรโทรมากขึ้นนะครับ ให้ดูว่าเยอะขนาดไหนนะครับ คือ เยอะมากครับ อันนี้แค่ Famicom นะครับ เขาจัดใส่ตู้สวยงามแล้วก็มีการจัดเรียงเรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกครับก็คือเขา เอาผู้จัดการที่ชอบด้านนี้มาโดยเฉพาะเลยนะ แท็กฟรีไม่ได้นะครับ ให้ดูกันสวยๆเพลินๆนะครับ ดูการจัดวางจัดเรียงตู้หรือว่าเกมที่หายากไม่เคยเห็นกันมานะครับ ก็จะมีให้เห็นกัน Neo Geo ใครที่ชอบแนวเกมเรโทรนะครับ มีโอกาสก็ลองแวะมาเดินชมกันได้นะครับ
ก็จะมีโซนที่ไว้สำหรับรองอุปกรณ์เครื่องมือ
เครื่องใช้ไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นงานพวก จังของเครื่องเกมนะครับเพียบ ก็สไตล์ของ Hard Off ฝั่งของ
เรามาดู
Super Famicom หามาจากไหนก่อนนะครับ เยอะมาก จัดเรียงสวยงาม แนวตั้ง แนวขวาง
โซนเครื่อง Famicom Block โทมี่ โอ้ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย 550,000 เยนนะครับ โอ้ National นี่ครับเขาจัดชุดจัดอะไรวางสวยงามมาเลยนะครับอ๋อตอนนี้เราเคยมี โคคาโคล่า ด้านบนด้านบน วอเทรค 165 นี่ก็หายากนะครับ GameCube Super Wii U Twin ที่นี่เขาก็จะเปลี่ยนสายพานอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ราคาก็แล้วแต่สภาพก็ใช้งานเล่นได้ ตอนนี้ที่บอกว่าพวกเกมเรโทรมีการปรับราคาขึ้นมานะหลังจากโควิดที่ผ่านมา คนกลับมาเล่นกลับมาสะสมกันเยอะขึ้น จัดเรียงสวยงามมาก ก็มีพวกเครื่องเล่นเกมที่หายากๆก็มาดูได้ อันนี้อาตาริรุ่นตัวนี้ตัว 2008 รุ่น 2008 ครับ ลิงอาตาริลิงตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ Famicom Disk System แล้วก็เครื่อง Twin นะครับ ดูทางร้านเขาจัดวางนะครับ คือเพียบสวยงามแปลงระบบเป็น AV ให้แล้วนะครับ เครื่อง Famicom Disk ก็เปลี่ยนสายพานให้แล้ว แล้วดูเครื่อง Twin เครื่อง Famicom เขาครับ คือไปเอามาจากไหน <laughs> เยอะมาก เขามองเห็นอะไรในอนาคต ดู Twin สีส้มนะครับ ก็ 33,000 แล้วนะครับ เครื่อง Famicom งานกล่อง ก็แล้วแต่สภาพนะครับ ราคา Super Famicom Nintendo 4 GameCube ก็คืองานกล่องบางท่านก็อาจจะชื่นชอบเพราะว่าได้สะสมได้มาตั้งโชว์ พวกแผ่นนะครับ ก็จะมีกล้อง ใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพนะครับก็จะมีอุปกรณ์กล้องฟิล์มกล้องวิดีโอหลากหลายมากมายมีเลนส์ กล่องใส่เครื่องมือ ขาตั้งกล้องคืออุปกรณ์ครบหมดนะครับ ถ้ามา Hard Off นี่มีขายสากกระเบือยันเรือรบ เดินได้ทั้งวัน <laughs> เจอ โอ้ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย เกม
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่
เอาเครื่องรุ่นเก่าๆนะครับเครื่องเกมเรโทรรุ่นเก่าๆมา DIY คล้ายๆบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าจะเป็น ที่ใส่กระดาษคล้ายๆบ้าน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงนะครับเราก็ไม่ได้พาไปดูนะครับเราจะเน้นพวกเรโทรเกมอย่างเดียวครับ อุปกรณ์เครื่องมือช่างอะไรอีกเพียบแล้วก็มีชั้น2ชั้น3อีกนะครับ เราจะเน้นเฉพาะตัวเกมเรโทรแล้วกันนะครับไม่งั้นเดินทั้งวันแน่ของเยอะมาก